สวัสดีครับแบงค์ร้อยและเพื่อน Official นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวหินนะครับอยู่บ้านนะครับผม มื้อนี้แล้วพี่น้องสำหรับนะครับผมภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ตอนนี้เรากำลังสิขึ้น จะขึ้นไปที่เมเจอร์นะครับผม ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเรารอคอยวันนี้นานมากนะครับผม พี่น้องอย่าลืมไปชมกันนะครับผมคายอ้อนะครับ ตอนนี้เรามาชมกันที่ อ่ามาร์เก็ตวิลห้างมาร์เก็ตวิลเลจนะครับผมที่หัวหินนะครับ ขึ้นลิฟต์ครับเพราะว่าขี้คร้านย่าง รอบ สองนะครับเพราะว่ารอบแรกตื่นมาทันนะครับผม ก็เลยมาเบิ่งรอบสองนะครับผมรอบบ่ายสองโมงนะครับผมสิบสี่นาฬิกาฮอดแล้วติ เร็วจัง เพลงมันจะโดนลิกลิไหมวะเออ ถึง ฮอดสั้นไม่เจอโรงหนังแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ แต่ว่าน้องสาวจองตั๋วไว้แล้วนะครับผม ก็สิไปยืนยันเลยค่ะรับตั๋วนะครับ เขาเข้าไปแล้วหรือเปล่าเอิง อะไร อีอีแวว ซื้อดิ แววแววแววเอิงลือสู้ดู ครับ สักครู่นะ มาแล้วครับ ก็มีรูปนี้รูปเดียว เอาได้อันนั้นก่อน เอาได้อันนั้นอ่ะ ตอนนี้กำลังซื้อ ป๊อปอยู่นะครับผม นี่วันนี้แล้ว เราอยู่ตรง ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอของคายอ้อนะ อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ เอาสีลำดุมเหรอ ซื้อกูพ่อ ลงไหนแม่
นา
สี่เหรอ
สาม
อุ๊ยถ่ายแล้วเนี่ย
แต่กูก็บ่ได้เบิ่ง
อุ๊ยมันถ่ายไม่ได้แล้วเข้าไปข้างในถ่ายไม่ได้แล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เขากับเบิ่งจบแล้วนะครับผม หนังคายอ้อนะครับผม ผมจะบอกว่า บ่รู้ว่าสิ บ่รู้ว่าสิเว้าจั่งใดให้มันเบิดนะครับผมแต่ว่าอยากให้พี่น้องไปไปชมเองไปเบิ่งเองนะครับผมไปดูเองนะครับผมจะได้รู้ว่า อรรถรสของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับผมสำหรับผมแล้ว คือ ครบรสจริงๆ ผมน่ะ มีฉากหนึ่งที่ผมนั่งนั่งร้องไห้เลยนะครับผมผมนั่งร้องไห้เลยมีฉากฉากหนึ่งที่ทำให้ผมทัชใจมากนะครับผมจั่งใดก็ ผมอยากให้ทุกคนแบบว่า ได้ไปเบิ่งนะครับผม อยากให้ได้ไปเบิ่ง ดูเองไม่เท่ากับ เอ้ย ฟังเขาเล่าไม่เท่ากับดูเองนะครับผมจั่งใดก็ไปเบิ่งเด้อครับผม นี่อันนี้เพิ่นก็มาเบิ่งคายอ้อเด้อครับผม เป็นไง
มันปากว่า สนุกมากๆค่ะ
ผมจะบอกว่า ฉากแหววว่าแซ่บแล้ว สู่ฉากฟอร์ดกับเต้ายองอาบน้ำบ่ได้ครับสิบอกเลย คุณพี่ดูหรือยังครับ
ยัง
รอดูอยู่ใช่ไหมครับ รอรอบไหนครับกี่โมง
สี่โมงครึ่ง
อ๋อสี่โมงครึ่งอันนี้ก็มาเบิ่งคายอ้อนะครับอะไรนะครับ
จองตั๋วตั้งแต่เมื่อวาน จองตั๋วเมื่อวาน
ครับเป็นคนอีสานป่ะครับ เป็นคนอีสานไหมครับ เป็นคนจังหวัดใดครับ
นี่จ้ะ สุรินทร์จ้ะ
อันนี้เป็นคนสุรินทร์ครับ นี่ บอสมีคนมาดูอยู่นะ
ขนลุก ดูดู teaser มาตั้งแต่ตั้งแต่อยู่นู่นเนาะตั้งแต่อยู่นอร์เวย์
ครับผม
กลัวไม่ได้ดู
ผมผมก็คิดผมก็คิดว่าอยู่อยู่นี่สิว่ามีคน มาเบิ่งคือกันนี่ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่โซนภาคเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่โซนภาคเราแต่ว่า
แล้วอัน
รอบรอบรอบแรกเยอะ
เราคือโชคดีมากเลยมารอบนี้ได้ดูไงคือเราดู teaser มาตั้งนานแล้วที่อยู่ที่นู่นไงที่นอร์เวย์ไง
รอบรอบสี่โมงอะครับ ใช่ครับ ครับ เนี่ย
มาจากนอร์เวย์เพื่อมาดูนะเนี่ย
นี่มีคนมาดูด้วยนะครับจังไหนกับฝากด้วยครับผม
รักค่ะ
เออ
มาให้กำลังใจเด้อั
คร บฝากติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ
จ้า ติดตามอยู่จ้า
นี่
แฟนตัวยงเลยนี่
<laughs> ฝากอันช่องแบงค์ลอยด้วยครับแบงค์ร้อยลำเพลิน Official ของสาวน้อยนั่นแหละครับ ครับ ของวงสาวน้อยนั่นแหละครับ
สาวน้อย
พิมพ์เข้าไปเลยว่าแบงค์ร้อยลำเพลินครับผม ครับ เออเห็นว่าคนมีเสียงอย่าง เอฟ ซี ตัวยงนะครับผม
พูด
ครับ
สั่งเพื่อนไปให้
ครับต้องในฝากด้วยครับ
จ้า
ครับไป ทุกคนครับผมจะบอกว่า คือ จังไหนล่ะ ขนาดเราน่ะ เราเป็นคนที่รู้รู้ว่า คำว่าคายคำว่าคายอ้อมันเป็นยังไงใช่ไหม รู้ว่ามันเป็นพิธีอะไรแล้วก็รู้การ การปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมจะบอกว่า หนังเรื่องนี้น่ะบ่ได้บิดเบียนเลย แต่ว่า ความอรรถรสของความเป็นภาพยนตร์หรือว่าเป็น เป็นละครอะไรอย่างเงี้ยครับผม อยากให้ทุกคนมาดูอ่ะ ผมบ่ฮู้ว่าสิ มันไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงให้ฟังแต่ว่า สำหรับผมนะ มันเป็นเรื่องราวที่ ที่ขนาดเรารู้อยู่แล้ว แต่เราก็ยังเราก็ยังไม่คิดว่า เออเขาเจ้าคือเฮ็ดออกมา เฮ็ดออกมาแบบแม่นทุกประเด็นผมอ่ะอยากใช้คำว่า real เลยก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ยังเป็น non real อยู่นะครับผมก็ยังเป็น บางเรื่องก็ยังเป็นอ่าสถานการณ์ที่ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สร้างมาเพื่ออรรถรสนะครับ มันไม่ใช่สถานการณ์บิดเบียนอะไรนะครับผมแต่ว่า ทุกคนอยากให้ไปดูอ่ะอยากให้ไปเบิ่งอีหลีครับผมฝากหน่อยเด้อครับผมคายอ้อนะครับผมฝากไปดูด้วยนะครับจะได้กับเอ้าเราไม่ลงลิฟต์เหรอ อันนี้มันจะไหลสู่ไม่ได้ ฝากทุกคนไปดูนะครับ ไปชม ไปเบิง <laughs> อีหลีครับผม อยากให้ไปเบิงนะครับผมขนาดผมอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ หัวหินประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมครับ ขนาดผมกับน้องสาวน่ะคิดว่าที่นี่จะน้อย เพราะว่า คือมันเป็น นี่ไง คือมันเป็นแบบว่า สิ่งที่ เขาไม่เข้าใจกับคำว่าคายอ้อใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่บอกว่าไหว้ครูอย่างเงี้ย เขาก็จะบ่เข้าใจแม่นบ่ทุกคน ผมก็เลย ผมก็เลยคิดว่าคนอาจจะไม่แน่น แต่ผิดคาดนะทุกคน คนแน่น คนเต็มไปหมดเลยนะครับผม ผมน้องสาว ถ้าน้องสาว น้องสาวยังบอกเลยว่า ถ้าแม่นบ่จองมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตอนแรกนะผมบอกให้น้องจอง น้องบอกว่าบ่ต้องจองดอก เพราะว่าเช็คเบิ่งแล้ว เหมือน เหมือนคนที่จองน่ะ มันไม่เยอะ แต่ว่า เขา walk in เยอะทุกคน หน้างานน่ะหลายครับ หน้าโรง หน้าโรงที่มาซื้อแบบ หน้าโรงเลยน่ะมันหลาย บัดนี้น้องสาวน่ะ มันเอะใจ มันก็เลย มันก็เลยจองช่วงดึกๆเมื่อคืนนี่ครับผม ก็เลยอั่น ก็เลยได้คิวได้รอบเป็นรอบสองนะครับ มาฮอดน้องยังว่าเออดีนะที่จองไว้ ถ้าบ่จองไว้นี่คือแบบบ่ได้เลยนะครับผม ทุกคนครับจั่งใดก็อย่าลืมนะครับผมฝากทุกคนไปติดตามด้วยครับผม ติดตามรับชมตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผม ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ จั่งใดก็ฝากทุกคนไปเบิ่ง ไปชมนะครับ สวัสดีครับ